สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับเจนนี่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เช้าวันจันทร์ สวัสดีทุกคน วันนี้วันอังคาร สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับเจนนี่นะ สวัสดีทุกคน กลับมาอีกครั้ง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับเจนนี่ ค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับเจนนี่ สวัสดีทุกคน เรากลับมาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคน เรากลับมาแล้ว คือว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าปีสี่เทอมหนึ่งที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างกับเรามาอัปเดตชีวิตกันหน่อย ตอนนี้เรามาเดินที่สนามเนี่ยเดินทุกคนดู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 นี่มันเป็นนิสิตทุกคนอ่ะ ก็จะถูกแบ่งออกเป็นแบบห้า rotate ห้า rotate rotate มันมาจากคำว่า rotation มันก็จะมี A B C D E เจนนี่อยู่ rotate E ค่ะ ซึ่ง rotate E ก็จะเริ่มเรียนตั้งแต่ศัลยกรรม อายุรกรรมหรือ med จิตเวช รังสีนรีเวช เวชศาสตร์ชุมชนตัวที่หนึ่ง ethic เด็ก เวชศาสตร์ชุมชนตัวที่สอง และสุดท้ายทุกคนจะไปวิชาเลือกและ elective พร้อมกันค่ะ rotate หนึ่งมีประมาณ สามสิบสาม คน ซึ่งไปเรียนที่ชลประทานก็คือประมาณ สิบ กว่าคนจาก สามสิบ กว่าคน จะถูกแบ่งไปเรียนที่นู่น อีก ยี่สิบ คนเรียนที่องครักษ์ค่ะ ว้าวทุกคนดูสิ อันนี้มีตู้ มีเตียงสองชั้น แล้วก็อุ้ยเขาแบ่งโซน แบ่งเป็นแบบเตียงกับโต๊ะอ่านหนังสือโต๊ะทำงาน เวลาดึกๆก็คือแบบไม่ต้องกวนเพื่อนเลยอะไรอย่างนี้ มีปลั๊กให้ ก็ห้องตรงนี้ อ๋อ ห้องตรงนี้เชื่อมกับอีกห้องหนึ่งได้ปะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันแรกที่ขึ้นวอร์ดเดี๋ยวๆโอเคเราจะ อันนี้หอเราเองทุกคน คือหอชายหอหญิงจะรวมกันอยู่ที่นี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามชีวิตวันนี้กันว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้วันแรก ที่ขึ้นวอร์ดและเรียนจริงจังวันแรก บ๊ายบายจุ๊บสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เช้าวันจันทร์ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าตีห้าประมาณห้าสิบกว่าแล้ว เดี๋ยวเจนนี่จะเดินไปที่โรงพยาบาลไปเราเช้ากัน เย้ทุกคนมาเอากระเป๋าเซ็ตเย็บแผลแหละสวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่เวรแหละทุกคน จะทำ vlog สัปดาห์นี้ ฉันจะทำก็เพราะว่าเป็นสัปดาห์ที่ลงตัว เราแบบว่าแบบว่าขึ้นมาเรายังไม่ได้ทำ vlog ให้ทุกคนดูเลย เราก็จะมาให้ทุกคนเห็นว่าชีวิตหนึ่งที่ผ่านมาหนึ่งเดือนของเราเป็นยังไงบ้าง เย้สวัสดีทุกคนวันนี้วันอังคาร ซึ่งวันนี้เราหัวแบบแย่มาก เราเพิ่งออกมาจาก โอ อาร์ โอ อาร์ ก็คือห้องผ่าตัดเนาะ Yeah, that's right. Yeah.
ตอนนี้เราเพิ่งออกมาจากห้องผ่าตัดก็ หมดวันแล้ว วันนี้มี discuss รายงานกับอาจารย์ สู้ๆสวัสดีทุกคน
Going down.
สวัสดีทุกคนวันนี้เป็นวันวันเสาร์ที่สิบหก เจนนี่มีราวตอนเช้าทุกคน แถมวันนี้เป็นเวรด้วย สู้ปะสู้ ทุกคนอันนี้เมนูที่เจนนี่กินบ่อยมากตอนที่อยู่ชลประทานเป็นก๋วยเตี๋ยว น้ำตก ต้มยำ พิเศษตับ เพราะเจนนี่เป็นคนชอบกินตับมาก แล้วก็ เส้นน้อย ใส่ผักเยอะๆ สวัสดีทุกคน วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เจนนี่ถ่ายคลิปนี้ ก็ถ่ายที่ ชลประทานนะกำลังจะเดินกลับหอทุกคน โอ้ยอยู่ที่นี่มันชีวิตมันดีมากหอมันดีมาก
อยากออกกล้องด้วยได้ไหมอะ
อ่ะ เปิดตัวแขกรับเชิญคนแรกซึ่งมันมืดอะ
ไฮไฮ
อันนี้เพื่อนปัญญาและพี่เชเช ก็เป็นเพื่อนในสายเราเรียกสาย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 เราของเจนนี่เอง เป็นสายเราของเจนนี่เอง เอ
รู้สึกยังไงบ้างหลังจากเรียนเสร็จ
โอเคมีคำถามจากทางบ้านนะคะ รู้สึกว่าเอาจริงๆมันเป็นวอร์ดแรกที่ขึ้นใช่ไหมแล้ววอร์ดแรกอะก็คือแบบเจอ โอ อาร์ เลยมันก็ตกใจไหนจะเครื่องมือไหนจะอะไรนอกจากที่เราจะเข้า โอ อาร์ คือมันก็จะมีคนที่ observe อะไรอย่างงี้ใช่ปะก็คืออยู่รอบรอบนอกไม่ได้เข้าใน field ผ่าตัด แล้วมันเราก็ต้องเก็บหัตถการก็คือเราก็ต้องเข้าไปใน field ผ่าตัดเพื่อแบบใส่ชุด โอ อาร์ เต็มที่ช่วยอาจารย์ในการ ผ่าตัดถือเครื่องมือคือเราไม่ได้เป็นมือหนึ่งหรอกก็คือเราก็เป็นมือท้ายๆนั่นแหละแต่ว่าก็คือมันก็จะตื่นเต้นนะเพราะแบบ ด้วยความที่เราเป็นรุ่นโควิดอะเรา เราเคยผ่าอาจารย์ใหญ่แค่ไม่กี่สัปดาห์เองทุกคนเราไม่เคยเห็น อะไรอย่างอื่นเลยอะ มันก็เลยทำให้แบบตอนนั้นคือตื่นเต้นมากที่จะได้ทำหัตถการต่างๆอะไรเงี้ยแล้ววอร์ดศัลย์มันเป็นวอร์ดที่ขึ้นชื่อว่าหัตถการมันเยอะ บวกกับตอนที่เราลงไป อี อาร์ หัตถการก็มีอีกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นก็คือตื่นเต้นเรื่องการทำหัตถการมากแต่แป๊บๆอะก็หมดเวลาทั้งสองเดือนแบบรู้ตัวอีกทีก็คือสัปดาห์สุดท้ายจะสอบแล้ว โอเค ทุกคนมาต่อกันที่ med เราจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งวิธีการเรียนก็จะแตกต่างจากสารออกไป การลาวอร์ด การอยู่เวรอะไรอย่างเงี้ยก็จะคล้ายๆกันเนี่ย ก็คือมันก็จะมีคาบเรียน ส่วนใหญ่คาบเรียนก็จะอยู่ประมาณ สิบโมงถึงเที่ยงประมาณนี้ แล้วนอกจากที่เราจะได้เรียนในห้องเรียนแล้วอะเราก็จะได้เรียนผ่านการ ลาวอร์ดแต่ละวัน นอกจากที่จะได้เรียนจากการลาวอร์ดแล้วก็จะมีการเรียนจากการเข้า grand round admission round อะไรอย่างนี้
สวัสดีค่ะทุกคน เสียงเจนนี่เปลี่ยนไปนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้กำลัง ติดโควิดอยู่ จะมาถ่ายให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง วันนี้เป็นโควิด day two เมื่อวานคือว่าเหนื่อยมากก็เลยไม่ได้ถ่ายเนาะ เออเล่าเมื่อวานก่อนละกันเมื่อวานแบบ เมื่อวานคือ หลังจากที่รู้วันอังคารว่าตัวเองติดตอนเย็นอะแต่ว่าตอนนั้นมันเลยเวลาราชการไปแล้ว ก็เลยต้องแบบมาตอนเช้า ก็คือทำเรื่อง ทำเรื่องกักตัวคุยกับอาจารย์ที่คณะ คุยกับอาจารย์ภาคแล้วเรียบร้อย แล้วก็คุยกับอาจารย์ที่ปรึกษา แล้วก็ทำเรื่องกักตัวก็มันจะมีที่กักตัวอยู่ ที่ ของ มีที่กักตัวอยู่ที่ตึกที่เจนนี่นอนอยู่เนาะ อืม
สวัสดีทุกคน วันนี้มา Get ready with Jenny แบบเร่งรีบ ช่วงนี้เรียนอยู่จิตเวช วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะไปออก โอ พี ดี แล้ว แบบช่วงนี้นอนดึกเพราะว่าใกล้สอบลงกรจิตเวชก็แบบมีสิวขึ้น อะไรแหละ <laughs> จริงไม่เอา Get ready with me ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะไปออก โอ พี ดี ด้วย ตารางวันนี้คือมีแค่ออก โอ พี ดี ตอนเช้า ซึ่งจริงๆตอนนี้ก็คือแบบแปดโมงครึ่งแล้ว ออก โอ พี ดี เก้าโมง ไม่น่าได้กินข้าว แล้วค่อยกินทีเดียวตอนกลางวัน อืม อยากกิน อยากกินส้มตำ วันนี้จะได้กินไหม ถ้าชวนเพื่อนไปกินเพื่อนจะไปกินกันไหมอะ คือ ช่วงนี้เรียนจิตเวชแล้ว มันจะมีวันที่ออก โอ พี ดี ก็คือออก โอ พี ดี เล็งก่อน ออก โอ พี ดี ทั้งหมด หนึ่งวันต่อสัปดาห์ สองวันต่อสัปดาห์อะไรแบบนี้ ก็เลยทำให้แบบไม่ค่อยมีคลิปลง แล้วก็จริงๆก็แบบกลับบ้านอย่างเดียวเลย อยู่จิตเวชนี่คือกลับบ้านอย่างเดียวเลยไปเรียนที่บ้าน เยอะนิดนึงที่มาแหละ บอก บอกให้ทุกคน get ready with me แต่ว่าที่นี่ แต่งหน้าไม่เป็น แต่ทาครีมกันแดด ทาแบบ ไม่มีอะไรเลยทุกคน บอกให้ทุกคน get ready with me แต่ว่าแต่นี่ไม่อยากลุกจากเตียงเลยด้วยซ้ำทุกคนวันนี้ก็จะลุก ภารกิจวันนี้ตอนเช้าก็คือซักผ้าซึ่งก็ทำแล้ว แบบรวดเร็วด้วยนะ ทุกคนรู้ไหมว่าวิธีการซักผ้าแบบรวดเร็วคือทำยังไงเจนนี่อะซักด้วยมือก่อนแล้วเจนนี่ก็ค่อยเอาไปใส่เครื่องเพื่อที่จะทำให้มันปั่นมาแล้วก็กดปั่นแรงที่สุดเพราะฉะนั้นก็รอแค่แบบสิบนาทีกว่าๆก็เสร็จแล้ว เก่งไหมทุกคนเก่งถ้าถ้า จริงๆก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะถ่ายอะไรให้ทุกคนดูเลยนะเนี่ย หมดแล้ว ไม่รู้แบบเสร็จแล้วแบบไม่ได้ทาอะไรเลย เพราะว่าฉันขี้เกียจทุกคน ขี้เกียจทาขี้เกียจเดี๋ยวก่อนมา แน่นอนเพื่อความ epic ของเรานะเราก็จะ ช่วงนี้กินเยอะเราก็จะติดกิบ เพราะว่ามันมันร่วงลงมา แล้วก็พัน ผมเล็กน้อย เนาะทุกคน โอเคเสร็จแล้วแบบ อ้วนสิวก็มี เดี๋ยว ถือโอกาสได้ถ่ายหน่อย ว่าแบบว่าที่นี่แบบว่า เตรียมอะไรไปบ้างอ่ะก็คือมีอันนี้เป็นแบบป้ายชื่อติดกับสกาวเราเนาะของจิตเวชเขาบังคับให้ใส่ก็อันนี้ของเจนนี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบแฟ้มก็คือแบบเหมือนแบบทุกคนก็เห็นไปแล้วว่าแบบได้มาจากที่รหัส มีพวกแบบกระดาษไว้จดอะไรอย่างเงี้ยเขาออก โอ พี ดี ทุกครั้งอาจารย์เขาจะให้จด มีหนังสือ ที่เป็นคณะของเราทำเป็นของจิตเวชก็มีแล้วก็มีพวกอันนี้เตรียมสอบ แบบจดว่าแบบเฮ้ยมันจะออกอะไรบ้างพวกแบบอะไรที่แบบพวกภาษาอังกฤษที่มันเป็นคำศัพท์เฉพาะอย่างเงี้ยเราเขียนไม่คล่องไงก็พยายามฝึกเขียน แล้วก็ปากกาไว้จดหมดแล้วทุกคน แล้วก็มีกุญแจห้องมีอะไรอย่างเงี้ย ไปเรารีบไปกันดีกว่า จะเช้าแล้ว ไปจริงๆเลยตอนนี้เราสี่แล้ว เหลือเวลา ยี่สิบนาที Go สวัสดีทุกคน กลับมาอีกครั้งจะได้ถึงแล้ว ตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบนาทีก่อนที่จะเข้าเรียน โอ พี ดี เขินอะ ตอนนี้อยู่ห้องพักแพทย์แล้วอีกสิบนาทีเข้า โอ พี ดี ทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้ว ทุกคนตอนนี้ก็กำลังออกมาจากหอนะ เมื่อกี้เพิ่งส่งผ้าซัก วันนี้เป็นวันแห่งการซักผ้า อ่ะอุ้ย ฝนตกปล่อยๆ เย้ ต้องรีบเดินไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ โรงพยาบาลกันทุกคน หวัดดีป้าจ๋า เดี๋ยวเราจะมาพาดูห้องเรียนของเรานะทุกคน อันนี้เป็นห้องเรียนรังสีของเรา นั่นก็คือห้องประชุมของรังสี แล้วก็มันก็จะมีจอ แบบเยอะมาก ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นจอ ฝั่งนู้นก็มีจอ ก็คือ เอาไว้ดูฟิล์มเนาะ ตอนขณะกำลังเรียน ซึ่งนี่อันนี้ฝั่งก็มีจอ ซึ่งเจนนี่ก็นั่งอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันใกล้จอมากๆ แล้วก็เพื่อนบางคนก็อาจจะนั่งกันตรงนู้นแบบเพื่อนกระจายกันนั่งกันหมดเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวก็จะพูดไปเดินไปแล้วกัน ก็ วันนี้จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันที่สองนะที่เจนนี่เรียนรังสี ก็การเรียนอะก็คือ การเรียนรังสีก็คือเหมือนมีคาบ interactive แล้วก็มีเรียนออนไลน์ ซึ่งมันก็จะมี interactive ประมาณครึ่งวัน แล้วตอนนี้ก็คือตอนช่วงบ่ายแล้วก็จะเป็นเรียนออนไลน์ อาจารย์เขาก็จะมีคลิปมาให้ ดูก่อนอะไรแบบนี้เนาะ ไป ไปเรียนกันก็ เรียนในห้องนั่นแหละ ไม่ได้เรียนที่ไหนหรอก ไม่ก็จะไปอ่านที่คอมมอนหญิงอะ